กลับเข้าสู่ช่วงที่ สาม กันแล้วนะคะคุณผู้ชม ซึ่งในช่วงนี้เราก็จะพาคุณผู้ชมเข้าไปในห้องเรียนวิชาแพทเทิร์นของศูนย์ฝึกอาชีพกรุงเทพมหานครวัดธรรมมงคลกันค่ะ ไปเรียนรู้วิธีการแกะแบบแพทเทิร์นงานหมวก ว่าเขาจะมีขั้นตอนการทำอย่างไรกันบ้างนั้น ติดตามชมกันได้เลยค่ะ
ในรายวิชาแพทเทิร์นไม่ได้มีแค่การทำแพทเทิร์นเสื้อผ้าเท่านั้นนะคะ ที่ศูนย์ฝึกอาชีพวัดธรรมมงคล ยังมีการสอนทำแพทเทิร์นหมวกอีกด้วย จะมีขั้นตอนการทำยังไงนั้นไปชมกันเลยดีกว่าค่ะ กับการทำแพทเทิร์นหมวกในรายวิชาแพทเทิร์น ขั้นตอนที่หนึ่ง สร้างเพดานหมวกขึ้นมาก่อน ขนาด สิบเจ็ดคูณเก้าจุดสี่ เซนติเมตร แบ่งครึ่งด้วยเส้นปะด้านยาวก่อน แล้วจึงแบ่งครึ่งด้านกว้างอีกหนึ่งที สอง หลังจากสร้างหมายเลขหนึ่งขึ้นมาแล้ว มาร์คให้ตรงจุดเริ่มต้นด้านบนกับเส้นปะ ต่อมาให้สร้างหมายเลขสองขึ้นมาตรงด้านล่างของเส้นปะด้านบนของหมายเลข แล้วสร้างมาร์คหมายเลขสามตรงมุมซ้ายของเพดานหมวก และมาร์คหมายเลขสี่ของเพดานหมวกด้านกลางฝั่งซ้ายสุด สาม หลังจากได้หมายเลข หนึ่งถึงสี่ แล้ว ให้วัดขนาดจากด้านล่างหมายเลขสามขึ้นมา ศูนย์จุดห้า เซนติเมตร แล้ววัดจากเส้นกึ่งกลางหมายเลขสี่เข้ามา หนึ่ง เซนติเมตร สี่ หลังจากมุมที่สามกับมุมที่สี่เสร็จแล้วให้สร้างเส้นโค้งขึ้นมา ให้ลากจากหมายเลขหนึ่งตัดเลขสี่ที่วัดได้ หนึ่ง เซนติเมตร ลงจุดเลขสามที่วัดไว้ ศูนย์จุดห้า เซนติเมตร แล้วค่อยลากเข้าเลขสี่ ขั้นตอนที่สองคือการสร้างฐาน อันดับแรกสร้างแบบวงกลมโดยมีด้านยาวกับด้านกว้างเท่ากันคือ ยี่สิบแปดจุดเจ็ด เซนติเมตร ต่อมาแบ่งเส้นผ่าครึ่งของวงกลมให้ได้เท่ากับ ยี่สิบแปดจุดเจ็ด เซนติเมตรเหมือนกัน แล้ววาดครึ่งวงกลมขึ้นมาให้ได้ตามตัวแบบ และระหว่างกึ่งกลางของครึ่งวงกลมต้องวัดให้ได้ ยี่สิบแปดจุดเจ็ด เซนติเมตรตามตัวแบบ แล้วจึงวัดขึ้นไปอีก เจ็ดจุดห้า เซนติเมตร เท่านี้ก็จะเป็นการเสร็จในการแกะแบบแพทเทิร์นหมวกเรียบร้อยแล้วค่ะต่อไปเราจะมาชมการสร้างแบบเสื้อมาตรฐานเบื้องต้นกันนะคะ ไปชมกันเลยค่ะวัดเส้นขอบลงมา สิบ เซนติเมตร จากคอลงมาเราจะหาเอวเป็นอันดับแรก ใช้จำนวนยาวด้านหน้าเป็นตัวตั้งเอวและคอแบ่งครึ่งจะได้เส้นบ่า เส้นบ่าและคอแบ่งครึ่งจะได้เส้นอก จากเส้นเอววัดลงมา สิบ เซนติเมตร จะได้เส้นสะโพก วัดลงมาอีก สิบ เซนติเมตร จะได้เส้นสะโพกใหญ่ค่ะกลับมาที่อกจะใช้รอบอก แปดสิบสี่ เซนติเมตร จะบวกด้วย สิบ เซนติเมตร หารด้วย สี่ เซนติเมตร เท่ากับ ยี่สิบสามจุดห้า เซนติเมตร แล้วลบด้วย หนึ่ง เซนติเมตร เท่ากับ ยี่สิบสองจุดห้า เซนติเมตร ค่ะ กลับมาที่สะโพกใหญ่ แปดสิบแปด เซนติเมตร บวกด้วย หก เซนติเมตร จะได้เท่ากับ เก้าสิบสี่ เซนติเมตร แล้วนำมาหารด้วย สี่ เซนติเมตร จะได้เท่ากับ ยี่สิบสามจุดห้า เซนติเมตร ลบด้วย หนึ่ง เซนติเมตร จะได้เท่ากับ ยี่สิบสองจุดห้า เซนติเมตรขีดเส้นอกเชื่อมกับเส้นสะโพกเสร็จแล้วกลับมาที่เส้นเอว เอวของเรา หกสิบ เซนติเมตร จะบวกด้วย หก เซนติเมตร จะได้ หกสิบหก เซนติเมตร หารด้วย สี่ เซนติเมตร จะได้ สิบหกจุดห้า เซนติเมตร แล้วนำมาลบ หนึ่ง เซนติเมตร จะได้ สิบห้าจุดห้า เซนติเมตร เสร็จแล้วให้ขีดเส้นอกถึงเส้นเอวบน ขีดเป็นแนวตรง บ่าหลังอยู่ที่ สามสิบสี่ เซนติเมตร หารด้วย สอง เซนติเมตร เท่ากับ สิบเจ็ดจุดห้า เซนติเมตร วัดจากริมกระดาษเข้ามา สิบเจ็ดจุดห้า เซนติเมตร ข้อหลังอยู่ที่ เจ็ด เซนติเมตร วัดจากริมกระดาษเข้า เจ็ด เซนติเมตร ขีดเป็นเส้นแนวตั้งตรงขึ้นไป ต่อไปจะเป็นการหาเส้นแนวหลัง แนวหลังจะเท่ากับ ห้า เซนติเมตร เท่ากับจำนวนยาวหลังวัดได้ หนึ่งจุดห้า เซนติเมตร จากเส้นคอขีดเฉียงมาที่เส้นไหล่ สิบสาม เซนติเมตร ใช้ไม้โค้งนกแก้วขีดโค้งทั้งสามจุดให้เชื่อมกันเป็นเส้นวงแขน การหาเกล็ดให้วัดจากริมกระดาษระหว่างเส้นเอวต่ำกึ่งเส้นสะโพกใหญ่ วัดเข้ามา สาม เซนติเมตร ขีดเป็นแนวตรง ตั้งฉากเกล็ดขึ้น สี่ เซนติเมตร ลง สองจุดห้า เซนติเมตร แล้วขีดเส้นเฉียงเข้าแนวสะโพกใหญ่ แบ่งครึ่งไหล่แล้วขีดหาเกล็ดด้านในจากเส้นบ่าและอกแบ่งครึ่ง ขีดหาเส้นเกล็ดด้านนอก จะได้โครงสร้างมาตรฐานของชิ้นหลังค่ะ กลับมาที่ชิ้นหน้าเราจะหาเส้นกลางหน้าก่อน จะใช้สะโพกใหญ่วัดจากกระดาษริมซ้ายมือเท่ากับจำนวน ห้าสิบสี่ เซนติเมตร จะได้เส้นกลางหน้า อกหน้าจะเท่ากับ ยี่สิบสี่จุดห้า เซนติเมตร สะโพกใหญ่เท่ากับ ยี่สิบสี่จุดห้า เซนติเมตร วัดจากเส้นกลางหน้าเข้า หน้าอกและสะโพกใหญ่ให้เท่ากับจำนวนที่เราหาได้ วัดเส้นอกเชื่อมกับเส้นสะโพกและกลับมาหาเส้นเอวเท่ากับ สิบเจ็ดจุดห้า เซนติเมตร วัดจากเส้นกลางหน้าเข้าตั้งฉากที่เกล็ดชิ้นที่สี่ ลง สองจุดห้า เซนติเมตร วางไม้โค้งนกแก้วที่เส้นสะโพกใหญ่ ขีดโค้งหาสะโพก เส้นอกด้านบนขีดเชื่อมเส้นอกด้านล่าง กลับมาหาเส้นบ่าหน้าเท่ากับ สิบหกจุดห้า เซนติเมตร วัดจากเส้นกลางหน้าเข้าหาจำนวนที่บวกคอหน้าจะใช้ หกจุดห้า เซนติเมตร วัดเส้นกลางหน้าเข้า หกจุดห้า เซนติเมตร ขีดตรงขึ้นไปแล้ววัดขึ้นไปอีก เจ็ด เซนติเมตร แล้วก็แบ่งครึ่ง แล้วขีดเส้นลงมาที่ไหล่ สิบสาม เซนติเมตร วางไม้โค้งนกแก้วขีดสามจุดให้เชื่อมกัน เก็บทรงวัดจากเส้นกลางหน้าเข้าอก ห่างเท่ากับ เก้า เซนติเมตร ขีดจากเส้นอกเชื่อมเส้นสะโพกใหญ่ จากเส้นเอววัดเข้า เท่าจำนวนเกล็ดทรง ขีดเข้าหาเส้นสะโพกใหญ่ จากด้านบนวัดจากจุดคอหน้าจะได้เส้นกลางหน้า ก็เป็นอันเสร็จการวางแพทเทิร์นโค้งเสื้อมาตรฐานแล้วค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชมกับเทคนิคขั้นตอนงาน แพทเทิร์น ถือว่าไม่ยากเลยใช่ไหมล่ะคะ และยังถือว่าเป็นการฝึกการคิดคำนวณด้วยการมีคณิตศาสตร์เข้ามาอีกด้วยนะคะ และในช่วงหน้าค่ะเราจะกลับมาติดตามข่าวสารการฝึกอบรมอาชีพกันต่อนะคะ ในช่วงนี้พักชมสิ่งที่น่าสนใจกันสักครู่ค่ะ